เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ มายิ้มรับอรุณกับความสดชื่นสดใสอากาศเย็นเย็นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สิบ องศานิดๆเท่านั้นเองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอส่งความอบอุ่นไปให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็มาชมความน่ารักนะคะของหลานๆของเรา แล้วก็ชมกันกิจกรรมของยานกค่ะวันนี้มีงานมากมายหลายที่เลยนะคะยานกก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้ทุกที่ค่ะ เอฟ ซี ก็ไป เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เพราะว่าจะวันเด็กนะคะ ก็เตรียมความพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับเด็กๆ แล้วก็ลูกหลานของเราทั่วประเทศไทยก็มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติกันนะคะ เอฟ ซี ก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี เพราะว่าไปซื้อของทุกบาททุกสตางค์นะคะ เอฟ ซี มีส่วนร่วมบุญกับย่านกทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ได้รับบุญกันโดยทั่วถึงกันนะคะ บุญกุศลหนุนนำ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกให้มีความสุขนะคะ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีขนมอร่อยอร่อยมาฝาก แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ครัวคุณเขียวมาแนะนำนะคะ ที่อยู่ในเมืองพิษณุโลกอร่อยมากๆค่ะ ชื่อว่าครัวคุณเขียวค่ะ เอฟ ซี
มิเกลยา
ดูดูมังกรขนลุกอะ
มิเกลตบมือให้มังกรหน่อยตบมือเร็ว
เก่งมากมังกรเก่งมากคร่
ก่อนเก งตบมือเก่
ับ
งดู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 ทำหน้าดูทำหน้า ทำอะไรอะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่ง
ครับผม ต้องรีบไง รีบทำเวลา กดไปแล้วลุกอีกแล้ว มิเกลนั่งลง
มังกรเดี๋ยวก่อนนั่งก่อน นั่งตรงนี้งั้นนะนั่งตรงนี้
รีบทำเวลาเอาเอาเอาโทรศัพท์ยาย
ผมก็เป็นสมาชิกครอบครัว
ค่ะ
ใช่ พวกเขาคือเพนกวินส่วนเธอคือ
เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน
แพนด้าแต่หัวล่ะ เออ เอายังไงต่อดี ฉันต้องเข้าไป
มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเราก็ใส่อย่างนี้พอตัดแล้วมันจะเก็บ แล้วเราก็ถอดไปทิ้งได้
โอ้ไม่นะลูกบอลฉัน
เนี่ยค่ะ
หาทางเข้าไปให้ได้
เอฟ ซี ถามมาว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยค่ะยี่ห้ออยู่ตรงนี้
ประตู
อ่าแล้วมีปุ่มกดอย่างนี้ มีตัวเก็บ
ฉันจะเข้าไปแล้วนะ
ผมอย่างนี้ ค่ะแล้วก็ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีตัวหน้าปัดตัวตัวตรงนี้เปลี่ยนได้หลายไซส์ค่ะ เนี่ยค่ะ
กำแพงที่นี่
ได้ลองชงหน่อย
เย้
ก่อนตัดผมดิทุกคน
ฮะ เฮ้ย
ย่าจะออกร้านแล้ว ย่าออกร้านตัดผม
ทำไมไม่ให้ผมเข้าไป ผมเป็นหนึ่งในนักแสดงนะนี่นี่ดูสิ เข้าแล้วนะ
คุณวีรบุรุษผมขอ ลายเซ็นคุณได้ไหม นี่เส้นตรงนี้
มังกรหนูดูตัวอะไรลูก
นานเกิน สโลว์สักหน่อย อะไรจะชิวไป
ตัวอะไรคะ
รอนานก็ร้อนใจ
เก่งจังเลย
เดี๋ยว หมาครับ
Baby Bus ถ้าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีวีรบุรุษแห่งป่าไผ่จะเริ่มขึ้นในไม่ช้านี้โปรดแสดงตัวของท่านที่หน้าทาง
ไม่ก็หาวแล้วหาวอีกเขาเพลินด้วยไง หมา
ฉันเป็นนักแสดงนำที่เล่นเป็นวีรบุรุษ เฮ้ย โอ้เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวตัวฉัน
พอแล้วพอแล้วโอเค หืมขึ้นรถ มีมือจะขึ้นรถ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิ้มยังคะวันนี้ยิ้ม อีใครเนี่ยเอ๊ะ อี ฉากเสร็จ ห้องนอนหกเมตรฉาบเสร็จแล้วค่ะ เอ๊ะเราทำงานกันอ่าบอกให้บอกยาเทศทำสวยๆนะ บอกยาเทศนี่ทำสวยๆนะ ยาเทศทำสวยๆนะ ตรวจงานค่ะ ถนน ถนน ถนนสุกค่ะถนนสุก น้อยรับ <laughs> แล้วนอนก่อนไหมคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเจอกันเนาะ เนี่ยจะขึ้นรถ <laughs> จะขึ้นรถ อืมนอนก่อนนะคะ จะขึ้นรถปู่ ปู่ไปไหมครับ ไปไหมครับไปตัดผมไปตัดผมมาครับ เอ๊ะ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 
น่ะอุ้ยเสียวจังเลยขาไปไอ้นั่น ห้าห้าคนดูสองคน ระวังล้มนะลูก
ดูกันห้าคนน่ะดูแฝดสองคนค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
อ้วนน่ะเห็นหรือเปล่า
ยานก ยาติ๋ม
ยาย
ยาแห้งน้องเมย์คุณน้อยเนี่ยสองคนน้องคนดูห้าคนนะคะ ต้องวิ่งตามให้ทัน
ไม่ทันตอนนี้ตอนนี้ยังหา
<laughs> ต้องตามให้ทันค่ะ เอฟ ซี ถ้าเข้าหลังบ้านไม่เป็นไรถ้าออกหน้าบ้านนี่ต้องคุมประตูล็อกกรไว้ล็อกกุญแจไว้
แห้งเงี้ยตัวแห้ง
ใครมา เออนั่นไม่ได้แต่ยางก็เอากระถังค่ะ เอฟ ซี เอาเอา เออโอ้โอ้โอ้ เอ้ยมังกรเอ้ยมังกรเอ้ย มัมลูกมัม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  โอ้เกรงใจเกรงใจ
อ้วน
เกรงใจเกรงใจ
โอ้ยโมโหแล้วโมโหแล้วนะเนี่ย เขานอนน้อยได้ไงโมโหนะ
ใช้มือ
นอนน้อยด้วย
เมนูอะไรคะ
โอ้ยน่ากิน
อืม
เมนูอะไร
วันนี้
มาไก่นึ่งมะนาว
เนี่ยเมย์ หมึกนึ่งมะนาว
มะนาวอันนี้อันนี้อะไรนะน้องเมย์
นี่แกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยขมไอ้เน่งถ่ายรูปไม่ลืมเราก็จ้องไป
ค่ะ
อืม
เออ
มากินอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวแล้ว นี่นะกลางวันก็ยังชั่วหน่อยกลางวันอยู่บ้านก็ยังชั่วหน่อย
กลางวันไปไหนมาคะ
โอ้ยไปเฝ้าเขามาทำ
น้อย
มังกรมองกลืนน้ำลาย
เรื่องแตงกวาอยู่
พี่เกล เกลอร่อยแล้วลูก
จะไปอวานอนร้านปิดหกโมง
เอาเหรอเอานั้นก็ปิดเร็ว
ถ้าเรานั่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มันจะกินแบบรีบๆอะ เดี๋ยวไว้
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ แกงคั่วหอยขม แล้วก็หมึกหมึกนึ่งมะนาวอันนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เอฟ ซี กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ กุ้งใหญ่ๆเลยค่ะเอฟ
อื
ซี
ม
ย่านกมาสั่งที่นอนไปให้เด็กจับฉลากกันค่ะ เอฟ ซี ทั้งหมดสี่สิบชุดด้วยกันค่ะ ไปจับฉลาก ให้เด็กๆที่เทศบาลแล้วก็ที่หมู่แปดที่เราทำหมู่บ้านอยู่นะคะ เอฟ ซี ย่านกสั่งสี่สิบชุดเดี๋ยวเราจะไปใส่ วัสดุอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมดีนะ ตีมาไล่ หาของให้เด็กๆเล่นกันค่ะ วันเด็กก็จะเลยต้องมาหาของไปให้เด็กๆจับรางวัลกันค่ะ เอฟ ซี เด็กน้อยๆน่ารักเขาจะได้ดีใจกันค่ะ เอฟ ซี เยอะเลย เมื่อกี้ได้ที่นอนไปแล้วสี่สิบชุดค่ะเดี๋ยวหาอะไรเพิ่มเติมให้เด็กๆค่ะ เอฟ ซี น่ารักน่ารักค่ะ ไข่เป็ดไหมคะ ถุงละร้อยสิบบาทค่ะ ไข่เป็ดไล่ทุ่งนะคะ
ซื้อปลาไปแล้ว
คะ
ซื้อปลาไปแล้ว
ฮะ
ซื้อปลาไปแล้วสองโล
ซื้อปลาไปแล้วปลาขูดอันนี้ไข่เป็ดค่ะ สามสิบลูกร้อยสิบบาทค่ะขายถูกของตลาดร้อยห้าสิบนะคะนี่ถูกกว่าสี่สิบบาทเอาไหมคะเอาตังค์มาเลยค่ะจ่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวไปจ่ายที่บ้านเนาะ
ค่ะ กำลังฉาบฉาบผนังกันค่ะ ฉาบผนังกัน เมื่อวานนี้ได้สามแผงวันนี้เริ่มฉาบอีกแล้วค่ะ มือฉาบมือมือโปรวันนี้มือโปรมาเหรอ โปร มือโปร มือวางอันดับหนึ่งมาเหรอคะวันนี้ค่ะ เอฟ ซี คะยานกพามาซื้อ ขนมกล้วยทอด ป้ารวยกล้วยทอดค่ะ เอฟ ซี มีขนมลูกตุย กล้วยทอดมันทอดเผือกทอดฟักทอง อันนี้ไข่นกกระทาค่ะข้าวเม่าพอก ขนมวง ไข่หงค่ะ เอฟ ซี จะซื้อไปแจกไปฝากฝากกันนะคะเจ้าใหญ่หวัดดีลูกหวัดดีลูก
ป้า สวัสดีค่ะ ป้าซื้อปีใหม่ให้หน่อยดิ
ซื้อปีใหม่จะเอาอะไรคะซื้อปีใหม่
เอาข้าวเม่า
เอาเอาข้าวเม่าให้เขาหน่อย
ป้าขอบคุณนะ
ลูกแล้วไปหาหมอไหมเนี่ยลูก
หนูไปหาหมอมาแล้ว
ไป
หมอสุกัญญาเดี๋ยววันที่สิบห้าไปหาหมอลูก
จ้ะ อย่าเดินไปไกลสิลูก
หนูว่าหมอเยอะกว่าจับ
อ๋อเอาลูกเอาลูกฮะ
ขอบคุณนะ
เอาลูกเอาลูกอย่าเดินไปไกลลูกเห็นเดินไปหลายกิโลเลย เอาข้าวเม่าเอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
เอาไข่หมู
เอาไข่หงให้ด้วยค่ะป้ารวย เอาอะไรอีกเอา พอแล้วรู้จักพอด้วยไหมคุณ
พอละ
<laughs>
ให้หมด
เออเอา
ยืดนะ
เท่าไหร่ครับป้ารวยทั้งหมด
ก็แค่นั้นแหละเอาให้ไปแล้ว
อ่ะเอาห้าสิบบาทนะให้เข้าไปป้ารวย
ขอบคุณขอถูกหวย
โอ้แม่คุณ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรวย
ยังรู้จักอวยพรให้เขาอีก
หนูได้
ไป
ได้กลัว
ไปรับยาปกตินะคะ
รับยา
เอออย่าเดินไกลสิลูกอย่าเดินไกล
ขอเทวดา
อ่า ไปตี <laughs> ป้ารวย
ขอบคุณมากลูก
ป้ารวยป้ารวยกี่ขวบแล้วปีนี้ค่ะ
อ่าเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะ
เจ็ดสิบแปดแล้วยังเดี๋ยวจะไปขายหน้าวัดใหญ่นะคะ เอฟ ซี ป้ารวยกล้วยทอดนะคะเนี่ยค่ะ
อยู่ไหนว่าจ๋า
เจ้า ใหญ่อยู่หน้าปั๊มปตทวัดธรรมจักรนะคะ เอฟ ซี นะคะ เป็นเจ้าดั้งเจ้าเดิมขายมากี่ปีแล้วป้ารวยคะ
อ่าขายมาเหรอตั้งแต่ปีสี่สาม
<laughs> ขายมาแต่
เท่า เท่ากับอายุคนเนี้ย
เท่ากับอายุเท่ากับอายุหลาน
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะคะขายตรงนี้ใคร เอฟ ซี อร่อยมากเลย นะคะ แล้วก็มีสหายยานกอีกคนเนี่ยสหายพัด <laughs> สหายสหาย
สหาย มหาดเล็กมหาดเล็ก มหาดเล็กพูดภาษาไทย
ค่ะสหายไม่สบายเหมือนกันแต่ว่าหายได้เนาะป้ารวยเนาะ
โอ้มีบุญบุญ
พวกเราเนาะมีบุญของเขา
พี่ก็มีส่วน
ค่ะ <laughs> ยานกก็
ฉันพาไปทุกที่
ช่วยกันรักษาประคองค่ะ
พาไปบุกไปบูช
จ้ะสาธุ
พาไป
ขายดีขายได้ขายหมดค่ะป้ารวย ค่ะยานกมาอุดหนุน นะคะ <laughs> มาอุดหนุนป้ารวยค่ะ เอฟ ซี เยอะแยะเลยนี่ค่ะ เตรียมใส่ถุงหิ้วแล้วค่ะ เอาไปฝากกันรับประทานค่ะ เอฟ ซี ถุงยังใหญ่เลยมาอุดหนุนป้ารวย หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี <laughs> อุดหนุนป้ารวยกล้วยทอด ยานกมาสั่งที่นอนไปให้เด็กจับฉลากกันค่ะ เอฟ ซี ทั้งหมดสี่สิบชุดด้วยกันค่ะ ไปจับฉลาก ให้เด็กๆที่เทศบาลแล้วก็ที่หมู่แปดที่เราทำหมู่บ้านอยู่นะคะ เอฟ ซี ยานกสั่งสี่สิบชุดเดี๋ยวเราจะไปใส่ วัสดุอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมดีนะ ราคา โอเคปู ลงได้ ใบรองเหลืองหมดแล้ว ลูกใหญ่มากนะปู ลูกใหญ่มาก ย่านกอุ้มไม่ไหวหรอกดูอาการแล้ว
เอาไว้ลูกก็ลง
ก็นั่นไงคะลูกนั้นก็ที่บอกว่านั่นน่ะ
รอยกระรอกกิน
บนนู้นด้วยอีกลูกนึงค่ะปู ไหน โอ้โห กิ้งไปชายน้ำเลยปู่
ก่อย
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟซี
เลย
ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคลกับย่านก ขอพรอันประเสริฐนั้นบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังกันทุกท่าน
ต้องเอารถมาขึ้นแล้วห้าลูกอะ
ขอบุญกุศลที่ย่านกสร้างทำทุกทุกบุญนะคะ
ใหญ่จัง
ซึ่ง เอฟ ซี มีส่วนร่วมทุกบาททุกสตางค์ก็น้อมนำบุญกุศลนี้ไปถึง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ
ห้าลูก
ความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีเงินไหลกองมีทองไหลมานะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ
เยอะเยอะเลย
คลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ กราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ รับบุญกันทั่วหน้านะคะ เอฟ ซี
สุกสามลูกแล้วเหรอคะ?